ลิณธิภรณ์ลั่นรัฐบาลของประชาชนทำได้ทำจริงเศรษฐกิจฟื้นแน่เชื่อ พท รบ เปิดกว้างฟังคนเก่ง ลิณธิภรณ์ลั่นรัฐบาลของประชาชนทำได้ทำจริงเศรษฐกิจฟื้นแน่เชื่อ พท รบ เปิดกว้างฟังคนเก่งหวังดันไทยขึ้นแท่นเสือตัวที่ห้าอีกครั้ง นางสาวลิณธิภรณ์วริณวัชโรจน์ สสแบบบัญชีรายชื่อรองเลขาธิการพรรคและรักษาการโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่านับตั้งแต่ที่รัฐบาลของประชาชนที่นำโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีเข้ามาบริหารประเทศเต็มรูปแบบประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วสองครั้งและได้มีมติคณะรัฐมนตรีมุ่งเน้นไปที่การลดภาระค่าครองชีพประชาชนตามที่ได้หาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนทั้งการปรับลดค่าไฟฟ้าถึงสองครั้งค่าไฟจาก สี่จุดสี่ห้า บาทต่อหน่วยเหลือ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วยปรับลดราคาน้ำมันดีเซลต่ำกว่า สามสิบ บาทต่อลิตรกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยกอ หารายกเว้นวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถานจนทำให้บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนปรับคาดการตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเที่ยวบินจีนเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมนี้ยังรวมไปถึงการประชุมสมัชชาสหประชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ยู เอ็น จี เอ เจ็ดสิบแปด ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้พบปะหารือกับผู้นำระดับโลกและนักธุรกิจชั้นนำจากนานาประเทศ ถือเป็นการฟื้นคืนความเชื่อมั่นของประเทศไทยให้กลับมายืนอย่างภาคภูมิในเวทีโลกอีกครั้งเช่นเดียวกับรัฐบาลไทยรักไทยและรัฐบาลเพื่อไทยในอดีตได้เคยมีนายกรัฐมนตรีที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้นำโลกและนักลงทุนต่างชาติมาแล้ว ส่วนข้อกังวลในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับนโยบายและความต้องการของพี่น้องประชาชนที่อยากให้รัฐบาลของประชาชนเข้าไปช่วยเหลือพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลพร้อมอมรับฟังรวมถึงข้อเสนอแนะจากนักวิชาการฝ่ายค้านและพี่น้องประชาชนด้วยอีกทั้งยังยินดีหากมีบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันทำให้ทุกวันของพี่น้องประชาชนดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา รัฐบาลของพี่น้องประชาชนที่นำโดยนายเศรษฐาทวีสิน พร้อมที่จะเดินหน้าทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอย่างที่นายกรัฐมนตรีเคยกล่าวเอาไว้ ความรู้ความสามารถจะเป็นเครื่องพิสูจน์คุณค่าของคนเหนือกว่าความสัมพันธ์ถ้าใครมีความรู้มีประสบการณ์ส่วนตัวคิดว่าพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาก็น่าจะเปิดกว้างบุคคลทุกกลุ่มเช่นเดียวกันมาร่วมด้วยช่วยกันทำให้ประเทศไทยกลับมาเป็นเสือตัวที่ห้าอีกครั้งนางสาวลิณธิภรณ์ กล่าว